กดเลยนะ
กดตรง
เดี๋ยวเด็กไม่เคารพนะ
นี่เจ็ดพันกูไปแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เจ๊งครับผม
เดี๋ยวมึงดีใจอะไรกันเนี่ย
ชอบชอบชอบเป็นคนแบบว่ารู้สึกผิดหวัง
กูไม่ชอบ
โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ชอบเกมนะไม่ชอบมึงสองคน
โอ้โหได้เชียร์เลอร์ทั้งสองตัว
มาเพียบเลยดูเนี่ยตัวเดียวก็ใช้ไม่หมดแล้วมาทำไมสองตัว
ไม่ใช่การมันซ้ำ
ไอ้ไอ้ดีเจมากดเล่นแล้วเขาเติมไปหมื่นนึงเออระวังชนไหมนะระวังชนไหม
ไอ้ไอ้หมู
ผมโชคดี
เฮ้ยแต่มันโชคดีจริงโอ้มัตเทอุส
ตัวเดิม คนดีคนเดิม
เอาสินมา
เห็นไหม
สินมากดเออเจ๊ดำเติมหมื่นเล่นกันทุกคนเลยเอาให้ครบทุกคน
เต็มที่เลยพวกเรา
ไป มึงไปเรียกลุงเตี้ยยามหมู่บ้าน
เฮ้ยเดี๋ยว อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลย
ไม่ต้องเหรอ
เงินใคร
เงินเจ๊
ก็จ่ายแล้วก็ให้เขาเล่นเออจะเอาคนเดียวเลยหรือไง
ให้น้องมันได้สนุกด้วย
เออ อ่าโอเคโอเคให้ขอบคุณน้อง
เปลี่ยนจากคำขอบคุณเป็นคำขอโทษไหม
ไม่ไม่ไม่กดแล้วกดแล้ว
ๆไม่คุ้มเมื่อกี้
ใช่ไม่คุ้มเลยไม่ได้กดเลยนะยิงไม่ได้โดนเมาส์เลยนะ
ไม่เป็นไร เจ๊มีหน้าที่ดูอย่างเดียว
หนึ่ง
ครับ
สอง สาม นับเท่าไหร่ถึงกดอ่ะ
สาม
ไอหมูมึงมากดนะ
ฉีแล้วมาฉีเท่าเย่ง
เย่งแล้วมาเย่งฉีฉี
ฉีแล้วฉี
อะไรต่อ
สีตาโต
ฉีตาโต
สีตาโต
ตาโตเม่งเท่งหลงจู้หลงจู้บอกว่าไผ่
อ่ะต้องมีหลงจูหลงจูบอกว่าไผ่ด้วยโอเคโอเค
ฉี
หลงจิ้วหลงจู้
ไว้รีบไป อ๋อที่เขาบอกว่าเกลือเจ๊งนี่คือแบบนี้
ใช่
นี่เพิ่งได้สัมผัสกับตัวเองนะเนี่ย
เออเนี่ยรู้ซึ้งหมื่นหนึ่งสเปค
โอ้ยจะแบกเลย
นี่คือนักแข่งกันนะ
เอ้ย
ผมเบนซิยา
ดังๆสิดังๆสิ เออเนี่ยดังๆเหมือนเสียงตบเนี่ย
อีทำไมมันเขี้ยว เบนไซย่านะ
อ่า
บอสครับคานิวาครับ
คานิวาวนี่
สวัสดีครับ เจมส์ครับ เจมส์สลิกครับ
นี่
เซฮาย
คลิปนี้จะไม่ตลกนะคุณผู้ชมเอาจริงจัง
เอาพูดเองนะ อะไรล่ะ
คุณทำไม่ได้หรอก
แล้วลุงแกแอบไปซุ่มเล่นมาด้วยนะถามนักแข่งเนี่ยโทรมาดีใจไอ้เหี้ยชนะแล้วก็แบบเฮ้ยตาแรกชนะเลยเหรอไม่ใช่อะไรนะ
เจ็ดเกมชนะหนึ่งเกม
ชนะเกมที่เจ็ด
ชนะเกมที่เจ็ด
โทรมาฝอยกูตอนตีสาม
พูดได้คำหยาบพูดได้เพราะนิกพูดไงเจ๊ไม่ได้พูด
อ๋อโอเคใช่ใช่เจ๊เป็นคนไม่พูดคำหยาบ
ใช่ใช่
ไม่พูดถือว่าไม่พูดโอเคซึ่งตั๋วสองสีรวมกันมาหมุนอันนี้ได้ครั้งหนึ่ง
อ๋อนี่รางวัลของคนจีนนะตั๋วสองสี
ซื้อเกเหล่ากาย
ทองไม่เป็นไรเน้นหัวใจดีกว่า
โอ้เพราะว่าเป็นคนไม่มีหัวใจ
ถึกมีมีแต่อยากได้หัวใจเพิ่ม
ครับผมโหเจ้าชู้ด้วย
รีบกดเดียวดิ
ไม่เลิกกับที่ไหนเนี่ยฮะไม่เลิกก็ที
กูบอกให้วิรีบ
ตั้งแต่เล่นที่ทองหล่อเล่นที่ไอ้นี่นะพระรามเก้าแล้ว
ยังยังยัง
ไอ้ดอกนี้ดี
อันนี้ดี
ชื่นชมพี่ชอบพี่ชอบ
อันนี้อันนี้จดไว้เลยนะอันนี้จังหวะนี้ดี
มึงไปซ้อมเกมกันเถอะไอ้สัตว์เล่นฝึกเล่นมุกอะไรกันเอ้าโมเมนตัมมานี่
มาเปิด
ดีเลยเปิดมาเปิดมาเปิด
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งวันนั้นยิงไป
เลอ
โมเมนตัมนี่พี่ชายพี่เองสวัสดียังเจ๊สวัสดีน้องนิกยัง
สวัสดีจ้ะ
เออมาโมเมนตัมกดสักร้อยอันเนี่ยสีม่วงกดเลย
นี่น้องผมเอง
น้องผมเอง
ไอ้แก๊ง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 นี้เนี่ยแก๊ง
เนี่ยแก๊งมา
แก๊งมาดิแก๊ง
แก๊งมาแก๊งยูโทเปีย
หัวใจ
ยินดีด้วย เก้าพัน บาทได้ไอคอนใบหนึ่งโคตรคุ้มเลย
เรียกได้ว่าเบรกเลย
โอ้ยไอ้เจมส์
ฉะนั้นทุกคนรู้แล้วนะครับผมว่าการเริ่มที่กล่องสีม่วงอ่ะเป็นการเริ่มต้นที่ผิดนะ
เออเออ
คลิปนี้ทุกคนได้รู้คำตอบแล้วทุกคนควรจะมาเริ่มที่ฝั่งซ้ายก่อนนะฮะ
ถือว่าได้ลอง ถือว่าได้ลอง
คืออันนี้ได้เทส
อ้าวก็ใช่ไงคุณเลือกเองนะ
เออทางบ้านอย่าทำแบบนี้นะ
หมายถึงอย่าเลือกหัวใจก่อน
ไม่อย่าทำแบบเจ๊มาปรึกษาพวกมันเนี่ย มึงเล่นคนเดียวนะกดคนเดียวเชื่อเหอะสีชมพูนะสีชมพูนะเฮ้ยเจ๊ชอบสีชมพูอยู่แล้วเพราะนั้น
สวยเลย ใช่ใช่ใช่ เคยสีหักไหม ก่อนเลยดีกว่า
เจ็บนะดู
ก่อนเลยดีกว่า กระดูกอ่อนด้วยตรงนั้นนะพูดเลย จนถึงตอนนี้นะฮะหมาไม่แดกพูดเลย
ส้นตีนมากเลย
หมายถึงแพ็กกันเลย
มึงนี่แหละ
หนึ่งถึงสามสิบ เราได้อันดับที่สามสิบ
ใครไม่ได้สามสิบไอ้บอสโธ่กูนี่ไงกูนี่
โอ้ย
เดอะเบค
ไอคอนนี่ถือเป็นการ์ดไคลแม็กการ์ดที่แบบเติมมาหมื่นหนึ่ง
อ่า ใช่
ให้เรียกน้องมาเปิดไอ
พวกมึงข้างนอกไม่ต้องออกมาเลยนะเดี๋ยวนี้ขอสูตร
สูตรแสงเกมคือจ้าแน่
อ๋อมาแน่จ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ซึ่ง
มาแน่จ้า
ซึ่งสูตรนี้เราจะลุ้นแค่ธงชาติอเมริกามาเจลั่นเลยดีใจได้เลย
ใช่
ไม่กล้านะ
อ่า
ไม่หลอกกันนะ
อ้าวไม่มีไม่มี
เออเออเออโอเค
อุ้ย
เฮ้ย
นี่มันจะไม่เรารอดูที่ธงชาติอย่างเดียวกดใบเดียวพอนะรอดูธงชาติอย่างเดียว
นี่แสงสูแสง
เอาโอเค
เดี๋ยว
โอเคโอเค
เจ็บลงรักอ๋อต้องโยกด้วยฮะ
ต้องโยกตอนเปิดด้วยเจ๊
ไปเพลงอะแชร์ไป ไอเอฟมึงหันกล้องเวลาหันกล้องให้ตรงไฟฉายกูหน่อยดิ
ทักทายตัวเองนะกระจกกูตลกไอ้คนที่บอกว่ากูไม่เท่เย็ดแค่
เซ เซไฮ อ่ะนะอยากดูความเจ๊งก็ติดตามเราสองคนนี่แหละ
กูอยากโดดเด่นด้านอื่นมากเลยกูไม่อยากโดดเด่นด้านนี้
และนี่ครับคือสโมสร อีสปอร์ตที่เป็นเจ้าของฉายาทีมไร้ชัยเอ็นอาร์
เฮ้ยเด็กๆแดนเจอร์ว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปเอา
พูดซิเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ใช่ครับเราคุยกันอยู่ฮะนะครับเจ๊กุ๊กนิกโออัดคลิปกันอย่างสนุกสนานไฟล์เสียงมีปัญหานะครับผมเสียงไม่มีเลย
เอ อ ฮะขอบคุณสำหรับกาแฟด้วยนะจริงเจ๊ไม่ได้กินกาแฟนะตำหลักศิลป์ก็น่ารักกับเจ๊ตลอดเลยแต่แต่เจ๊เอากลับบ้านไปกินแล้วกันท่าน
นะฮะ ของของ ใช่
โอเคครับ
ของนิกครับ
อะไร
ประเด็นที่น่าสนใจคืออะไรคือตัวที่พลาดเนี่ยนะครับผมคือไอตัวกลางในในกล้องขวามือคุณผู้ชม
ก็เห็นอยู่ เห็นอยู่ว่าวันนี้เราเหลือกันแค่สองคนเพราะว่า
ที่ ฮะ
มันหนีความผิดไปแล้ว
ใช่มันไม่
มันลามันลาออกไปแล้วจากเอนามบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมาสมัครใหม่
ออกสามรอบแล้วพักหลังเนี่ย
เออ เออ
เอาปิดเสียงสิ
ข้องมึง
ครับผม
<laughs> สวยคิดดูดิขนาดเจ๊งยันไฟอ่ะ
จะสอนเนี่ยได้แต่ไอคนที่รับการสอนเนี่ยมันต้องฉลาดนิดนึง
อืม อ๋อไอศิลฟังไว้นะรู้ป่ะ
ไม่ใช่ผมหรอกมั้ง
นี่ไงนี่มันจะต่อโต้มันไม่ไหวกับเจ๊แล้วเหมือนกันเนี่ยมันบอกพักหลังเนี่ย
เหรอ ในนี้มีใครไหวกับกูบ้างไหม
ชัดไหมครับชัดไหมครับคุณผู้ชมมา
เจ๊งเออหายละ
กลับกลับเท้าเจ๊เลยกลับเท้าเจ๊
กลับเท้าเลยแบบน้องกุ๊กถ้ารักกันจริงอ่ะ
กลับเท้า อ่าเขาเรียกว่าไงทักทายถ้วยในเกม
ทักทายเรื่องอะไรเจอบ่อยเจอบ่อยเจอบ่อยแล้วช่วย
เอาแล้วเอาแล้ว
อยากอยากอยากมามาทองแท่งมาน้องกุ๊กขอเสียงหน่อย
มามาซีมาเป็นแฟนพี่นะมันมาฮาเร็วเร็วไวไวอะไรเร้องอ่ะ
เร็วไวไวไปละ เอ้ย ขอคืนดีกว่าเสียง
ปิดเธอได้ก็จะปิดปากปิดประตูแล้วฝากหัว
จะลั่นอะไรไม่ว่าเลยได้หมดมึงไปดูเนื้อร้องซะหน่อย
ครับผม ก๊อตไงก๊อตซิล่า
นะเออ เด็กมันอยู่เลยรวมตัวบานเบอะหมดครับ จับเถอะ ผมมาอยากเจอกับเมีย
เพลงอะไรวะ
โห มันต้องมาแล้วเนี่ยต้องมาแล้ว
สวยสวยสวย
แต่กูไม่น่ามาแล้วคราวหน้า
เอาอย่าให้เห็นนะวันหลังอะ
บางทีก็เป็นโจ๊ก
อ๋อ
ปั้นมาขนาดนี้คนกดจะเป็นใครไปได้
ไอ้ ใช่
ไอ้หมู โห
อะไรนะ
คนทุกคนเกิดมาไม่เท่าเทียมกันบางคนค่อยก้าวก้าวช้าคือเดินก้าวไวคือวิ่งผมครับและอย่างสุดท้ายที่ผมจะขอฝากไว้จำไว้สี่คำหลักการใช้ชีวิตเบญจภาคีปัตตกีทีโพ และชีวิตคุณจะดีขึ้น
อ่ะว่าไงนิกว่าไงกุ๊ก
อ้าวเฮ้ยอะไร
เดี๋ยวดิ
ฟอร์มแบบว่าฟอร์มเป็นสาวพอไป้เที่ยวอย่างเงี้ย
เอ ยเอ้ยมันจะ
หลอกหญิงไป
มันจะไปด้วยกันหมดนะ เออกุ๊กซี่ไม่เอา
โอเค
เออนิกกี้ด้วยอ่ะนิกกี้ไม่เอานะ วันหลังไม่ทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้
เนี่ยแหละไปจับนมเขาอย่างเงี้ยแหละกูเห็นคาตาเลยรอบล่าสุด
นี่แหละ
ไอ้บ้า เล่นซะหน้ากูไม่ได้เข้าตู้เย็นเลยเนี่ย
ไม่ใช่ ทำไมอ่ะ
หน้าเสีย เนี่ยทางบ้านบอกชอบให้คลิปยาวยี่สิบนาทีเนี่ยมีแต่มุกอย่างเงี้ยมึงดูกันไหวเหรอ่ะ กูเล่นเองกูยังขนลุกเลย
เจ๊ครับขอยาวๆหน่อยเจ๊บอกว่าเจ๊ยาวอยู่แล้วค่ะ
ใช่ใช่เจ๊ยาวแต่เจ๊ไม่แข็ง
ต้องกินอะไรนะต้องกินอะไรนะ
อ่ะกินถังซื้อ
ไม่ใช่ไอ้สเปนอ่ะ
อ๋อบาเลคอนสเปน มึงทิ้งถังซื้อกูเลยเหรอ
ทิ้งเลยจะเอาแรงวัน
ถังซื้อถังเช่ากูก่อนสิเออ
เอาละ
ตัว limited พึบเลยนี่
ใช่ใช่เพราะว่า ล่าสุดล่าสุดเซิร์ฟบอกว่าอเล็กซี่ลาลาสคาร์ลอสวาเดรามา
อ่ะฮะ ครับ
เยนส์เลมัน
อ่า
พวกนี้จะไม่มีอีกต่อไปแล้ว
ไม่มีเปิดได้แล้ว
มาครบเลย
ซึ่งมาอยู่ในทีมกูทั้งหมดเลย
อยากรวยให้ค้าขายอยากชิบหายให้ตีบวก
อืม อ่
อ่า
ไปไป
าคนดวงดีขายขี้ก็รวย
ใช่
คนดวงซวยซื้อหวยก็เจ๊ง
อ่
เออ
อ่า
า
ไป
มีไหมคุณมีบ้างไหม
น้ำมันมวยแก้ฝีน้ำมีหมีแก้ฟุต
โอเค
เจ๊เติมสักหมื่นได้ไหมอ่ะเออกูจะได้มีอะไรเล่นกันหน่อย
เออเติมสักหมื่น
ไม่ได้ไปใต้ไม่มีอะไรไปใต้
เบื่อ ไปแล้วไปทำงานต่อ
จะบอกว่าจอทุกวันนี้แม่งก็เล็กมาขนาดนี้นะคนแม่งก็เพิ่มเอาเพิ่มเอาเออแปลกเหมือนกันเสื้อกางเกง
ก็ทำ
อ่า
แว่นและทรงผมไม่มีอะไรแมทกันเลย
ครับ
แมทแมทแมท
แมทแมทแมท
หมายถึงว่าแมทชิ่งกัน
เฮ้ยแมทสุดท้ายแล้วแมทเนี้ย
เราอยู่ตรงนี้
สี่คน
มือ
ห้าแล้วโอ้
อ่า
อ้าวไม่ลงตัวอีกแล้วว้า
ห้า
เจ็ดครั้งก็ไม่ลงตัวมีสี่คนทีนี้พอเหลือสี่ครั้งมีห้าคนจะได้
เจ๊นี่คนอินเดียปะ
ทำไมอ่ะ
ใช่นี่คนอินเดียอืม อ่าอีนี่อีนี่นายกรุ๊ปลักษณะจะไปหาตรงมันนี่แล้ว
ยังเวลาเดิน
อีไปแล้วเดือก็ยักคอ
โอ้โหที่อะไรอ่ะ
แล้วเนี่ยจังหวะที่กูรอมึกกับมึงรอมึก
ลองมึกลองมึกเลย
จังหวะที่รอมึกกันอยู่ตะกี้ไอ้นี่กดไม่ยั้งเลย
ไอ้ดีเจไง
โอ้ไอ้นี่ไอ้ดีเจใช่แต่เมาส์มัน
ยังเวลาขับรถนี่อะไร
เออขับรถยักษ์นะ
รุดรุดเฟรม
เข้ามานี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้มุกยักษ์หน้านี่เมื่อไหร่จบ ไอ้นี่เอามือออก
อะไรแล้ว
เอามือออกพอแล้ว พอแล้วแล้วแรงเยอะด้วย
อ่ะมันไปอีกรอบแล้ว
อ้าวเฮ้ย มันไปได้ไงอ่ะ
พาไปดูไอ้นี่ไปเล่น
โอ้ ห้ามใครไม่คิดว่าไอ้กุ๊กไอ้กุ๊กมึงใจเย็น
ยังเวลาเปิดประตูบ้าน
เอาเปิดประตูบ้านยักษ์นะ
เรียบร้อยเลย
ติดเล่นมุกซะแล้ว เราต้องดูเงินกันก่อนตาม
คุณว่าแล้ว
ดูเลย
ธรรมเนียม
ได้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 
หมดอะไร
อะไรอ่าสบาย ของเขา
ยังเวลาไปขับรถนี่
สตาร์ทรถ
โอเค
อุ้ยฝรั่งเศสฮอลแลนด์
ปีกขวาฮอลแลนด์
กินมันเหรอ
เดี๋ยวนะขอเคลียร์ก่อนฮอลแลนด์กิดมันเหรอ
กูดูเรื่องฟุตบอลนะเอาตัวกริสมันทีมชาติฮอลแลนด์เหรอ
ไหนเพลงแรปเพลงล่าสุดที่ฟัง
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรองผมมี
เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บละ เฮ้ยจ้า
ผมอยากออกจาก
บัตร
จ้า
ลิฟต์
ไว้
คนละอันไหม
มึงรอก่อนสิติงตอง รอก่อนเล่น
ผมขอโทษเจ๊แล้วกันที่ผมทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงอ่ะ
เออ
ไม่หรอกก็มันจะไปคือน้องๆเขาก็อาจจะเป็นห่วงแต่ว่ามันไม่มีอะไรเราก็เข้าใจตรงกันในกุ๊ก
เต็มเต็มเลยทุกคอมเมนต์เลยอ่ะ
ผมขอโทษผมขอโทษ
เออน้องกุ๊กกับพี่อ้นก็มาช่วยเจ๊เต็มที่อยู่แล้วไง
เฮ้ยคุยเรื่องอะไรผมพูดเรื่องทำน้ำหกเลยรถ
อ๋อที่เบาะเปียกกันนะ
เออ
ผมหมายถึงยางเจ๊รั่ว
เจาะยาคนอื่นไม่ได้ขอโทษหรอก
อย่างหนึ่งภาษาจีนนี่ได้ไหม
อ่ะเจ๊ก
เอามาทางนี้
กะโหลกกะลาใครสนใจแหวนหัวกะโหลกเนื้อสแตนเลสครับผมแหวนมีน้ำหนักสนใจสั่งได้ครับผมส่ง
สามวงร้อย
อะไร จริงเอามาก
เออมันมัน
เงาเงาเงาเนี่ยต้องต้องเอามือป้องไว้ยังไม่เข้าตาตาบอดเลยนี่
วาววับเลย
ตาบอดเลยโดนแหวนต่อยตาเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมคอมเมนต์มาด่าว่านี่มันจะชกตาฉันเลยเห็นไหมเนี่ย
แว่นเนี่ยพูดเลยว่าถ้ากูแย่งกดอ่ะเนี่ยกูกุ๊กพี่อ้นกูแย่งกดพวกมึงก็ด่ากูอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นเรื่องอีก
ใช่
เออพวกพวกกูไม่กดไอหมูมา
นี่มือกูอยู่นี่เลย หมูมาหมู
หมูมาหมู โอ้ย
นี่ นี่แหละลุง มันไม่ใช่เมาส์ลูกกิ้ง คนละยุคแล้ว
เป็นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ยกเมาส์ขึ้นมาเคลียร์เมาส์อย่างเงี้ย
โอ้โห
ไอหมูรีบกดไว้กวย รีบกดรีบกด
โอ้ยตายแล้ว
กะโหลกกะลาเกมเอาเพจพี่ขึ้นมาเลยค้างไว้สิบวิแล้วค่อยเอาออก
เออ
เข้าใจไหมเจ๊ว่าดิกจะสบายใจว่าถ้ามันมีอาชีพรองรับ
อืม เออ
เกิด
ออกเพื่อไปก็ไม่รอด
ใช่
ผมเลิกดีกว่าแหวนนั้น
อ๋อ
ปิดเสียงสิครับ
ของมึงสองเครื่องเลยนิก
<laughs>
คนรู้ได้ไหมว่ามีสองเครื่อง
ไม่ได้
นิกมีโทรศัพท์สองเครื่อง
<laughs> มี
เออ
ด่าได้แต่ซื้อแหวนผมด้วย
เออ
กะโหลกกะลาขึ้นมาเกมขึ้นมาเกมขึ้นพี่เกม
เออโอ้โห ไม่มีอะไรเลยนะคอนเทนต์มีแต่แหวนอย่างเดียวเลย
อย่างความเชื่อกับศรัทธาต่างกันยังไงเจ๊
ต่างกันนี่ความเชื่อนี่ก็จะเป็นของบอดี้สแลมศรัทธานี่เป็นของฮิลเล็กไฟ พามพามเนี่ยเล่นไปตลอดทางอยากดูคลิปยาวๆก็จะเจอมุกพวกนี้แหละ
แอล เอสได้ได้คนละใบคนละใบไป
เออเอาใช่ป่ะ
จัดไปวัดกันใครได้เยอะกว่ากัน
ใครได้ราคาต่ำสุดโดนดิดมะกอก
โอเค
จัดไป
โอ้โหตัวนี้โคลส
กรอสเท่าไหร่ สองพันเจ็ด
โอ้โห
เหี้ยอยู่ที่มึงแล้วแหละ
ใช่อยู่ที่ผมนี่แหละ
เฮ้ยเมสซี่
ลูนี่
เฮ้ยลูนี่ว่ะเฮ้ยลูนี่แพง
ไม่ใช่ วัซ่าเหรอ
ลูนี่
ลูนี่แพง
ห้าพัน
โอ้
เอามือมา
กดก่อนกดก่อน
กดก่อน โดน เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเจ๊ไม่ใส่แหวนกะโหลก
โอ้
ไม่เจ็บ
ใช่ไม่เจ็บ
นี่ เสียงมาเสียง
เจ็บ โอ้โดนทางทางจะเจ็บ
แต่ผมบอกเลยมันจะแหลม โอ้ขอโทษ
มาโอ้โหไอดีตัวเองแท้
หันหูนี่ อุ้ยอย่าตีดิหูอื้อ
เนี่ยมึงจะล่อเบ้าหูกูเลย โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะกุ๊ก
คราวก่อนฉลับเนี่ยเจ้านี้ไม่ใช่ดีดเข้าท้ายทอยนะ
เจ๊น้องขอโทษ คนดูเจ๊ต้องเกลียดกูแน่เลย เดี๋ยวกูเลี้ยงช็อตเดี๋ยวกูเลี้ยงช็อต
โอเคอย่างงี้โอเคอย่างงี้คุยกันได้อย่างงี้คุยกันได้
โอเค
เปิดที่
ชอบพูดกับคนติดเหล้าอย่างงี้ใช้ได้เลย
เฮ้ย
ฮะ เฮ้ยรู้แล้วเปิดกันคนละใบใครได้น้อยกว่ากันเดี๋ยวเจ๊ดีดหูคืน
อ่ะงั้นใครได้เยอะกว่าดีดเจ๊ไป
ได้
โอเคมา
เดี๋ยวสิช้าๆสิมันมีแค่สองใบ
อ่ะ
ถ้าใครแพ้เนี่ย
อืม
อันนี้ได้ดีด
ใช่
ใช่
แต่ถ้าใครชนะปุ๊บ
ก็ได้ดีเจ
ก็ดีดเจ๊ไงอ้าวไม่งั้นชนะได้อะไรอ่ะ
ได้ความเก่งไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เล่นดีกว่าทางนี้
อ่ะงั้นงั้นยกเลิกไปกดหนึ่งโอเคไหม
อ่าโอเค
อ่ะโอเคงั้นเอางี้
เหลืออะไร
ใครชนะดีดเจ๊เริ่มเลยกูก่อน
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยมันควรจะยกเลิกกฎนี้นะตามหลัก
ไม่ทันแล้วเริ่มแล้วเริ่มไปแล้ว
โอ้พี่นี่ผมแพ้เลย
เย้
เอางี้พี่ในฐานะที่ผมเป็นน้องเจ๊ดาวเนี่ยเป็นพี่ผมเคารพคนหนึ่ง
นี่นี่นี่
เบิ้ลเข้าไปสองที ผมให้พี่จัดการผมทีนึง
นี่
คนดูจะได้บอกว่าเอ้ยกูแม่งลำปามผู้ใหญ่ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ถือ เออ
กูตีนไปมึงก็ลามปามเขาอยู่ดี ไม่ช่วยหรอกเฮ้ยเลวานเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
วา
คนเดิม
โอ้เหมือนเดิมมาทำไมเนี่ย
นี่ ให้อายบ้านนา
สองตัว นวลน้องไม่ต้องกลับคืนมาตัน
นวลน้องไม่ต้องกลับ
ฮิจิฮิจิฮิจิ
ตัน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 เดี๋ยวนะฮะ
อะไร
ลืมไปช่องคนอื่นเราหยาบได้
เอา
อยากไม่ได้
อ๋อโอเคไปสุดท้ายแล้วอะ
ดาวตะแต่แต่
ปะตึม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 ตะดะพามตะดะตะดะพามพามพามตะดะพามพามพามตะดะพามตะดะพามตะดะพาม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 ของนิกพามปกกองนี่ผมตีกองใช่
ตะแต่แต่ ตะแต่ ตะแต่แต่แต่ตะแต่ตะพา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  เอาเลยเลยเลย เออไฟนอลเขาดาว
นั่นมันเพลงโอ้โห เฮียกว่าจะจบ The Final Countdown
ตะแต่แต่
แทน
ตะแต่แต่
ตะดะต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 ะพามตะดะพาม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 ตะดะพาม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 ตะพาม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 พามพามตึงตึงตึงเปาะตึงตึงตึงเปาะตึงตึงตึงเปเปาะติงติงเปาะติงติงเปาะติงติง
ตะแต่ ตะ แต่แต่แต่ ตะแต่ตะแต่แต่แต่ แต่แต่ แต่ ตึงตระตึงตึง ตึงตระตึงตึง
ร้องไง
ไม่รู้
มัน โอ้เฮียไม่ใช่มุกแล้วกูดูจากดอกแถม สังขารแล้ว
โอ้ช่วงนี้พักผ่อนน้อยเหลือเกิน
เป็นปลายเป็นเม็ด
กูไอก็เอาเป็นมาให้กูกินนี่ ตะกี้เลือกซ้ายมันเอาขวา นี่ถ้าอยากให้มันกดซ้ายเราต้องเลือกขวาขวา
โอเค เชื่อ อืมไม่เอาซ้ายวะ
ตะกี้เลือกขวามันเอาขวา มันเหมือนกวนตีนแล้วทั้งเนี้ย
มากวนเออ
ใช่
หมายถึงเกม
มึงอะไร
อืมครับผม
มาคนละใบใครมูลค่าน้อยกว่ากันโดนดีดหน้าผากทีหนึ่ง
อืม
ฉีมาฉีเท่าเย่ง
เย่งแล้วไม่แย่งสีสี
เย่งแล้วมาเย่งฉีฉีคือตาโตตาโตเม่งเท่งหลงจูหลงจูบอกว่าไผ่ยันยิงยาวปะเป่ายิงชุบ
ถือตาโตตาโตแม่งเท่งหลงจู้หลงจู้ เขา ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ โอ้ยกูต้องท่องใหม่
ไม่ไม่ฉีมาฉีเท่าเย่ง
เย่งแล้วไม่แย่งสีสี
เย่งแล้วมาเย่งฉีฉีถือตาโตตาโตเม่งเท่ง
สีตาโตตาโตแม่งเท่งหลงจู้หลงจู้กูว่าไผ่
หลงจูหลงจูบอกว่าไผ่ยันยิงยาวปะเป่ายิงชุบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ดีใจที่แพ้ โอ้ ไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว
ไม่โกรธกันนะ
ไม่โกรธไม่โกรธ
แน่ใจนะ
แน่ใจแน่ใจ
ถอดแว่นออก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาจริงเลย เอาจริงเลย
สวิงกว้างขนาดนั้นเลยเหรอ
เออคุณหมอตรวจหน่อยในช่วงนี้หัวใจเต้นไม่ค่อยดีเลย
อ่าได้มาครับอะไรเออกูวางก็ได้
เออ เงยหน้าหน่อยมองกล้องไว้เออหนึ่ง สอง มันไม่เหมือนหน้าผากอ่ะมันเหมือนคางคิ้ว กุ๊กมึงดูไว้ลูกพี่มึงโดนกูแล้ววันนี้มึงไม่มาใช่ไหมนี่เต็มเต็มน้ำตาไหลไปเลย
ขอให้เจ๊ง ขอให้เทิร์นในชิบูย่าไปกดเองเหรอไม่ให้
โอเค
ไป กลับมาดิโอ้
โอ้โห
ดีโชว์ไป
มา
อืมโอ้ยเจ็บนิ้ว
อ้าว
ไม่โกรธกันนะ
เออไม่โกรธหรอก เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้ย
ดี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 
เดี๋ยวโอ้เสียงลมดังมากเลยอะ เสียงดังวู้
คุณผู้ชมชัดๆหลายๆคนพอซูมกล้องเขาบอกไม่ชัด อ่ามานี่มานี่ เงยหน้าขึ้นหน่อยเงยหน้าขึ้นเออทำเหมือนที่ทำกับกูเมื่อกี้แหละ
หนึ่ง สอง
เอ้า
ฮะ
ไม่นับอ่ะ
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
นับสิดิ
อ๋อต้องสามจะดีใช่ไหม
เออ
สาม
เกมที่อะไรเล่นแล้วเจ็บตัว
ไอ้กุ๊กมึงดูไว้กูโดนบอสมึงแล้ว
โอ้ดีนะกูไม่เป็นคนเปิด